เฮามาเบิ่งกันใหม่เด้อทุกคนเอ้ย สาวเมลี้เฮ็ดกิน
เนาะ
โอ้
นี่
แกงเห็ดทุกคนน่ะ แกงเห็ดทุกคน
หนึ่ง สอง สาม สี่
รวมทั้งเห็ดเผาะเลยทุกคน มื้อนี้เน็ตหลุดทุกคนเลย จะมันเป็นไปเลย แล้วปิดไลฟ์สดแล้วเฮาใหม่เนาะ
สอง สาม สี่ ห้า ลุกไปไหนเบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม
เมื่อกี้นี่เน็ตหลุดทุกคน จักมันเป็นไปแล้ว เมื่อกี้นี่เน็ตหลุดทุกคนเด้ สาวเมลี้สิเอาเฮอเบิ่งเนาะ ตะกร้าที่เฮาไถมื้อเสาร์นี้เนาะ ตอนแลงๆ เด้น่ะ เด้น่ะทุกคน มืดแล้วน่ะ โอ้ โอ้ อ้ายสาวเมลี้เพิ่นลงมือทำทุกคน แกงเห็ด โอ้ เธอ โพเอ็ดกินเมดังเบิ่งไง <laughs> ผู้ชายในฝัน เป็นเธอได้ไหม <laughs> เด้ภรรยาของเพิ่นก็เด้น่ะ FC ทุกคนน่ะ
เฮ้ย
โต ปรุงแล้วบ่
เรียบร้อย
โอ้ เอ็ดกิน
เดียวจบเลย
จบเลย
แซ่บแล้ว
แซ่บเลย เฮ็ดต่ออีกบ่
สบายดีเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
ต้นน่ะ เอากระโพดนี่บ่เฮ้ยนี่
พดตะดนแล้ว
บ่
แกงเห็ดเพิงโคบนน่ะ
เห็ดเพาะ
กับเห็ดเพาะหลายอย่างรวมกันเลยทุกคน
คือคักเลยเนี่ย
แกงรวมมิตร <laughs> ตั้งชื่อให้มัน
ตุ๊บเลย ผู้ดีผู้ดีเป็นยา
พอดีเป็นยาดีไอบ่แห่งไออยู่นี่นะตะกร้าทุกคน ตะกร้า โอ้
มันได้ยังคม คมคือผักกระเดา
พากันซีมเห็ดเพิงขมเบิ่งนะฮะ แกะเพิงขมก่อนซีมกินหมดแล้วมีจัก
จะละมัน
อ้าเป็นตาแสบแฮง
มันหนักมันหนักจะไปเก็บไว้เลย
ใช่แล้วตัวนี้
ใช่แล้ว
อืมแม่ใช่แล้ว
ตาแสบแฮงอีหลีทุกคน
อย่าได้ผายตูนั่นใส่หมอนี่ได้ บ่ใส่แล้ว
แกงเลย
ใส่แล้วใส่ไปเลย
แกงเลยนี่ฮะ
นี่ก็เห็ด
เห็ดละโงก
บ่เห็ดนี่แหละ
เห็ดเพาะบ่
เห็ดเพาะ
เออแกงเห็ดเพาะต่างหากมีกินน้ำเห็ดเพิงขม
ไม่ขม
กินแกงเห็ดเพาะ
ปรุงเลยน้อย
ของแล้ว แทงอย่าง
มันชุกเลยเหรอวะ
แล้วโพตรด <coughs> โอ้ย เป็นไออยู่ทุกคนเลยไข่ มื้อแรงกะว่ากินข้าวแล้วก็สินอนตะเวนเนาะทุกคน